ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 ตุลานะครับ เป็น วัน ประเพณีลอยกระทงนะครับของบรรพบุรุษเราชาวไทย ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวัดอีกวัดหนึ่งในประเทศไทยนะครับ อยู่ใน ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นวัดทุ่งจับยวนนะครับ วันนี้ก็เป็นวาระที่ดี ก็มีพ่อแม่พี่น้องและพุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนนะครับ บรรพบุรุษเราได้ทำประเพณีและวัฒนธรรมเอาไว้ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ วัดเล็กๆอยู่ใน ทุ่งเคสนะครับเรียกหมู่บ้านทุ่งเคส วันนี้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน ประชาชนนะครับ ในละแวกใกล้เคียงแล้วก็ต่างอำเภอก็มาเที่ยว ชักชวนกันมาทำบุญนะครับ เป็นที่น่าปลื้มปิติหลายพันคนเลยนะครับ ผมมาสัมผัสแล้วรู้สึกปลื้มใจ วัฒนธรรมประเพณีของ ชาวไทยเรานะครับ แล้วก็บวชก็ยังขาดการปฏิสังขรณ์ยังขาดปัจจัยนะครับ นี่ก็เป็นสามพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาทำอาหารแล้วก็เอาลูกชิ้นมา ให้กับชาวบ้านนะครับ เพื่อเป็นทานนะครับ ก็เลยอยากชักชวน ให้พ่อแม่พี่น้องเลยมาประชาสัมพันธ์ให้ ชาวไทยเรานะครับ เป็นชาวพุทธนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ระยะทางก็ห่างจาก โครงการพระราชดำริในหลวงก็ โครงการช่างหัวมันนะครับ ก็ไม่ไกลกันนะ วันนี้ผมได้ผ่านมาแล้วก็ได้มา เห็นแล้วก็ปลื้มปิติแล้วก็ประทับใจ ก็เลยอยากจะชักชวน พุทธบริษัทแล้วก็ชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ถ้าเข้ามาทางเพชรบุรีแล้วผ่านไปทางใต้ นะครับ ถ้าเข้ามาทำบุญแล้ว อยากจะเข้ามาทำบุญกับวัดนะครับ ขอแนะนำนะครับ มาแนะนำมาที่วัดทุ่งจับยวนนะครับ อยู่ใน อำเภอชะอำนะครับตำบลห้วยทรายเหนือนะครับ เป็นที่น่ายินดีนะครับ วันนี้ผมสุรพล ก็เลยอยากมาประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัด นะครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธา นะครับ เป็นชาวไทยเราเป็นชาวพุทธประเทศไหนก็ได้พม่าก็ได้มอญก็ได้ ในจังหวะนี้ก็เลยอยากจะ ให้ ได้มาสัมผัสกับตัวเองนะครับ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่มีความสามัคคีน่ารักเป็นกันเองดีครับ รู้สึกปลื้มใจนะครับ มีร้านค้าต้องเป็นร้อยกว่าร้านนะครับ ที่มาทำโรงทานกัน อาหารฟรีครับ เข้ามาวันนี้มีทั้งราดหน้า มีทั้งกระเพาะปลา มีทั้งลูกชิ้นทอด แล้วข้าวผัดราดหน้านะครับ หลายอย่างนะครับ แม่ค้าก็หน้าตาจิ้มลิ้มนะครับ ก็มาสัมผัสกันเองนะครับ แล้วก็เราจะให้สภาพ นะครับ บรรยากาศนะครับ ผมสุรพลนะครับก็มาบรรยายก็ขอแนะนำนะครับอีกสักหนึ่งวัดนะครับในประเทศไทย
ขอบคุณความจน ที่ช่วยคัดคนจริงใจ หนึ่งเดียวก็คืออายบ่มีใครทำใจวกวน ข้อ